มาที่อีกหนึ่งข่าวจากเกาหลีเช่นเดียวกัน Jackson Wang นะจาก GOT7 เห็นว่ามีปล่อยเพลงใหม่ที่ร่วมงานกับดีเจ Galantis แหละครับ นอกจากล่าสุดครับจะ go inter ในฐานะ ambassador ของแบรนด์หรูระดับโลกไม่หยุดแล้วครับ Jackson Wang หรือว่าแจ็คสันวง GOT7 ครับก็ยังปล่อยผลงานเดี่ยว เพลงภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Pretty Please ครับซึ่งได้ดีเจคู่ดูโอชื่อดังอย่าง Galantis มาร่วมงาน
เพลง Pretty Please เนี่ยเป็นผลงานเพลงแนว EDM ผสมกับสไตล์ Retro ค่ะ ย้อนยุคกับสไตล์การเล่าเรื่องราวนะคะ ความรักของหนุ่มสาวฮ่องกง รวมถึงลุคของคู่พระนางของมิวสิกวิดีโอค่ะ ซึ่ง Jackson Wang เนี่ยก็ไม่เพียงแค่นำแสดงเองนะคะ แต่ว่ายัง create เรื่องราว คิดสคริปต์กำกับ MV รวมทั้ง produce เองอีกต่างหาก ก็เรียกว่างานนี้นะคะ สาวกแฟนคลับของวง GOT7 และทีมหวังเนี่ยไม่ผิดหวังกันแน่นอนค่ะหุยพออ่ะชอบ
ไอ้เรื่องเพราะก็เรื่องนึงแต่ผมนี่เรื่องเต้นเขานี่สุดยอดนะ
โอ้ยแต่คนนี้เขาก็เต้นเก่งมากอยู่แล้ว
สุดๆเลยนะอย่างที่บอกอะว่าทีมหวังนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ